หืม ขอบคุณทั้ง19ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันอาหารจานเดียวนะคะน้องมือ สวัสดี สาวผู้ไทย จักโมงเจ้าเดี๋ยวนี้ไอ้นางงาม ป้าตีทำเสร็จแล้วนะกินหรือยังป้าตี ยายไพคนงาม ได้ยังกินค่ะ แล้วมาเรียนข้าวเดี๋ยวเราไปทางไหนล่ะ เดี๋ยว ต่อไปตอนเย็น ไลฟ์ตอนเย็นจะขึ้นเป็นสองคน ป้าตี จะเอายายไพขึ้นด้วย ของพี่ยูนี่แหละเพราะมันขึ้นได้สองคนอยู่ป้าตี เอายายไพขึ้นด้วย ลำเจ้าป้าตีลำลำลำ ดูท่าหนูกินก่อนป้าตี โอเคพี่สาว ไปเตรียมตัวโอเคโอเค ไปเตรียมตัวไปเตรียมตัว พอดีน่ะเดี๋ยวพี่ลงพี่ก็ได้ไปหา ขนมปังมาจิ จักโมงจักยามแล้วไอ้นางงามหมองเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าอยู่ไสสิงคโปร์ให้เจ้าไส เจ้าเขียนมากกว่าจะอ่านบ่ได้เพราะว่าป้าตีบอกว่า คำนี้เขาบ่ให้เว้าท่าน แม่นแม่ เจ้าเขียนมากสุดแล้ว สิงคโปร์ เวลาห่างจากไทยชั่วโมงหนึ่งติแม่นบ่ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งสวัสดีครับเป็นหนึ่ง มาทานข้าวกับพี่มาเป็นหนึ่งมา พี่ต้องพูดไทยกับเป็นหนึ่งเพราะว่าเป็นหนึ่งบอกเป็นหนึ่งอยู่กรุงเทพครับ สวัสดีครับพี่สุคนเก่ง น่ารักสุดๆเลยอ่ะ ถึงพี่ไม่เก่ง <laughs> แต่พี่ก็ดีใจนะมีคนมาชมว่าพี่เก่ง <laughs> ไทย 23:10 ที่นี่ 5 โมง 10 5 โมงเย็น รักแท้อยู่กับพี่สุก่อนนะ เดี๋ยวน้องมา เอ้ยอย่าเพิ่งมา ให้ไปตั้งเวทีเสร็จก่อนจ้าพระสันวา จอบเบิ้งเอาเด้อจอบเบิ้งกันเอาเด้อ เป็นหนึ่งสวัสดีเจ้าจากป้าตี สวัสดีครับพี่บัวคนสวย โอ้คนงาม จากเป็นหนึ่ง ป้าตี ที่ป้าตีบอกว่า คำนี้เขาไม่ให้พูดแต่เขียนได้ไหมป้าตีเขียนก็ไม่ได้ใช่ไหม สวัสดีครับคุณพร จากเป็นหนึ่ง ขอบคุณทั้ง16 ล้านดวงใจนะคะ วันนี้